เออนึกออกว่าแต่ออกมาเฮ้ยยังชั่ว
รอดก็ได้ค่ะ
เพลงตามหมดแล้ว พี่ถังได้แนวถนัดนะครับ
โอ้โห
คีย์โอเคไหม
ก็ มันดูสูงสูงนิดนึงนะครับแต่มันสูงบาง
แล้วตรงต่ำอ่ะ แล้วตรงต่ำอ่ะต่ำโอเคไหม
มัน โอเคครับ
แล้วแต่ว่าตรงสูงมันสูงไปนิดนึง
มันสูงบางคำครับนี่เนี่ยครับมันสูงคำเดียวเลยไม่บางคำหรอก
อ่าฮะ วงไว้คำไหนที่สูงวงไว้ก่อน
นี่ครับ
คำที่มันมี
สูบจับฝนเนี่ย มันต้องร้องเต็มครับมันถึงจะ
นะฮะ มันถึงจะรู้สึกดี
ครับมันถึงจะรู้สึกดีครับ
ถ้าเกิดมันคำเดียวพัฒนาไหวไหม
มันกักกักมันจะแบบ ได้ครับ
แต่ข้างหน้ามันดีอยู่แล้วถูกไหม
ครับมันสูงตรงเดียวเลยครับที่เดียวเลย ลองหาทางสู่จับฝนเนี่ยครับตรงเดียวเลยครับ
แต่นอกนั้นมันกำลังเพราะ
ใช่ครับตรงนั้นแบบสบายครับ
ทางนั้นเป็นไงเป็นถ้าเกิดเป็นถังตอนนี้ถังเป็นเพลงถังแล้วถังจะแก้ไขไง
ก็ฝึกไอเนี่ยครับ เปลี่ยน
มันต้องสู้
เดี๋ยวมันจะจม
มันต้องสู้เดี๋ยวไม่งั้นน่ะคือภาพรวมเสียยุ่งเลย
ไปทั้งเพลง ครับใช่ครับเพราะมันมีท่อนเดียว
นะ ต้องเชื่อนะตอนนี้คือเป็นเพลงถังต้องเชื่อตัวเอง
ครับ
ต้องเชื่อตัวเองให้เยอะเข้าใจไหม
ชายทุกคนอยู่ไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้